ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ชอบมาด่าผมไม่ทำนู่นนี่มุงเม้งคุณจะบ้าหรือเปล่าเขากำลังจะเป็น number one แห่งประเทศไทยนะครับผมสมมุติว่าเขาไปเล่นละครช่องสามใช่ไหม เขาก็ต้องมีช่วงหนึ่งที่จะต้องไปจิ้นกับพระเอกนะครับผมแล้วก็ต้องถ่ายรูปคู่กับพระเอกลงเยอะๆเราก็ต้องเข้าใจช่วงนั้นแล้วนึกภาพถ้าช่วงนั้นเขากำลังจะไปถ่ายละครดีๆจะให้ผมไปลงอะไรตุ้มตามตุ้มตามมันไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวงานเขาเสียนะครับผมถึงมันจะเป็นยุคนี้แล้วมันก็ไม่ได้นะครับ ตะโกนแก้เขินไม่เขินละครับผม ดูละครน้องไม่จะดูยังไงล่ะน้องมันยังไม่ได้ถ่ายจบเลย ทาลิปอะไรลิปกติครับผม จิบน้ำบ้างหน้าได้ครับผมลืมอืมพูดเยอะ <laughs> คุณจะให้ผมอย่างนี้ปะล่ะ พอละครคุณเก๋ไก๋เขากำลังจะจิ้นกับพระเอกปุ๊บผมแม่งขอแต่งงานเลยดีไหม <laughs> ไอ้บ้าไม่ใช่เราก็ต้องอยู่นิ่งๆของเรานะครับผมแล้วเราก็ต้องให้เกียรติผู้กำกับผู้กำกับทีมงทีมงานที่เขาก็ต้องให้ละครเขาสำเร็จมันก็ต้องมีการจิ้นกันของเขาไปนะครับถึงตัวผมจะไม่ได้ชอบจิ้นปลอมหรือแบบว่าไปอะไรนะ ไปถ่ายงานแล้วต้องไปจิ้นอะไรเงี้ยผมจะไม่ได้เลยของผมนี่คือถ้าจิ้นปลอมมันผมทำงานไม่ได้จริงๆของผมก็ถ้าจิ้นเนี่ยคุณเก๋ก็คือเออก็น่าจิ้นได้นั่นแหละแต่มันก็เป็นพักๆแหละเพื่อนๆจะไปจิ้นคนเดียวก็ไม่ได้แล้วก็ให้เขาไปจิ้นกับคนนู้นคนนี้นะครับผม เพราะว่าถ้าเขาถ่ายกับพระเอกเขาก็ต้องลงรูปกับพระเอกจิ้นกับพระเอกนะครับเราก็ต้องสนับสนุนงานกันด้วยนะครับผม พี่คะรับสมัครงานคนงานอยู่ไหมโอ้ยตัง ตังยังจะไม่เหลือเลยตอนนี้เอาไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้ออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยหน้าตาแม่งหล่อจริงว่ะเฮ้ยทรงอะไรมันก็ได้หมดเว้ยสีผมมันก็หล่อเว้ยเฮ้ย ผมโคตรชอบเลยนะ อาทิตย์นู้นใครด่าผมไปบ้างนะผมแม่งแบบผมแม่งคิดแต่ในหัวเลยขอให้มันโชคดีใครด่าผมขอให้มันโชคดีขอให้คนโชคดีขอให้พวกมันโชคดีนะครับขอให้มันโชคดีนะครับขอให้มันโชคดีขอให้คนที่มาด่าผมโชคดีนะครับมีแต่ความสุขขอให้ครอบครัวคนที่ด่าผมมันเจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่คนโชคดีมีแต่ความสุขขอให้มีความสุขนี่ผมคิดจริงๆด้วยนะครับผมเขาเป็นเรียกว่าเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งนะครับผม ใครด่าอะไรละเต็มไปหมดเลย แต่ด่าก็ช่างมันนะครับผมเป็นคนไม่ค่อยสนใจอะไรอยู่แล้วครับผมถ้ามันไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันแบบว่าเดือดร้อนเกินไปขนาดโดนด่ายันพ่อแม่แล้วเนี่ยผมก็บางทีมันก็มีเคืองบ้างนะแต่พอเรามองไปปุ๊บมันเป็นเด็กอะนะพอมันเป็นเด็กมาด่าเรา แม่งเอ้ยด่าชัดกว่าผู้ใหญ่อีกแต่ว่า แม่ผมเขาเขาบอกนะว่าไม่รู้จะไปโกรธทำไมนะถึงเขาจะด่าพ่อแม่เราบางคนเป็นคนบางคนยอมไม่ได้เลยนะพี่ผมเนี่ยใจเย็นอยู่นะฮะแต่ว่าผมเนี่ยผมเนี่ยใจดีใจเย็นสุดแล้วถ้าผมฟ้องเนี่ยผมไม่ต้องมาทำงานทำการอะไรแล้ว ถ้าผมฟ้องไอ้พวกเด็กๆนั่นนะป่านเนี่ยผมแม่งได้ใส่ทองจริงไปแล้วอืม เป็นแสนคนนะครับตอนที่เด็กๆมาด่าผมยันพ่อแม่ครับเป็นแสนคนจริงๆนะผมไม่ได้พูดเล่นนะผมนั่งอ่านคอมเมนต์เป็นแสนคนนะแล้วก็แบบอืม เด็กๆสมัยนี้นี่มันจ้าบจริงๆแค่นั้นแหละครับ ขอให้เด็กๆพวกนั้นเติบโตไปเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็เป็นเด็กที่ดีพอเขากลับมาอ่านนะครับเขาก็จะรู้ตัวเองว่า โอ้ย มันก็คงเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะแล้วก็มันก็ผ่านไปแล้วนะครับอย่าไปทำกับคนอื่นก็พอนะครับผมใครจะด่าผมด่าอะไรก็มาด่าผมคนเดียวพอไม่ต้องไปด่าคนอื่นนะครับเพราะว่าผมไม่ฟ้องแน่นอน ถ้าผมจะฟ้องนี่มันต้องด่าผมว่าอะไรวะ ไอตัวเหี้ยของที่แน็กเลี้ยงไม่น่ารักอันนั้นนะฟ้องติดคุกเลยนะเว้ยให้ธรรมดาสัตว์เลี้ยงผมอ่ะอ่ะหยอกหยอกหยอก ไม่ได้จิตใจดีหรอกครับผมมันเสียเวลาครับผมแล้วก็เดี๋ยวมันจะรวยเกินไปนะครับ ถ้าไปฟ้องมาทีป่านี้มีคฤหาสน์ไปแล้วทำไงอ่ะเพื่อนๆถ้าผมมีคฤหาสน์ไปแล้วผมก็ไม่ได้มาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้เห็นแบบนี้หรอกใช่ปะล่ะ สร้อยแพงมันจะแพงยังไงล่ะจากตลาดนัดอ่ะ ของปลอมทั้งนั้นนะที่เห็นผมใส่อยู่อ่ะ แฟนไปไหนแฟนไปทำงานนะครับปากซิดนะครับเติมเติมนะครับผมอืมคนบ้านะครับคนที่บอกให้ผมเติมปากนี่เขาเป็นคนบ้านะครับผมอืมปากซิดนะครับ อืมถ้าปากซิดอย่างนี้เนี่ยอ่าคนอื่นนั้นเรียกว่าน่าจะใกล้ตายนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์สุดท้าย ผมแม่งน่าไปเปิดไอ้นี่โชว์นะไปเปิดอะไรวะเปิดแบบเปิดผู้โชว์นะครับผมแล้วก็ เก็บค่าบัตรนะครับคนละห้าบาทนะครับผม ไปหาแบบฮอใหญ่ๆเปิดนะครับผมแล้วก็เก็บค่าบัตรห้าบาทสิบบาทนะครับแล้วก็ ป้ายใหญ่ๆนะครับว่าเก็บขยะไปทิ้งด้วยนะครับแค่นั้นก็พอละมานั่งฟังผมพูดทอล์กโชว์สองชั่วโมงนะครับผม จะมีใครมาปะต้องมีแหละถ้าบาทสิบบาทไม่มีมานี่คือน่าจะต้องรู้ตัวแล้วว่าผมควรไปทำอะไร ร้องเพลงแบตเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะเพื่อนๆวันนี้ก็มาพามอยู่เท่านี้แหละมาพามมาแค่นี้ก็มีความสุขแล้วสีเล็บลิปสวยไม่สวยได้ไงให้ฟรีมาเนี่ยทาจนจะปากแตกอยู่แล้วเนี่ย โทรหาแฟนยังโทรไม่ได้ครับเขาทำงานอยู่นะครับเขาอยู่ในช่วงเวลาทำการทำงานนะครับโทรไปสมมุติว่าเขาห้าสี่สามสองอยู่ นี่เธอ ฉันเนี่ยกำลังนี่ปุ๊บโทรศัพท์ผมเข้าปุ๊บเดี๋ยวโดน ด่ายันพ่อแม่นะครับไม่ได้นะครับผม ไม่เอาไม่เอาพรุ่งนี้ผมแก้มซีดใหญ่เลยครับมันเหนียวพรุ่งนี้ผมจะไปทำงานตีห้านะครับ แบตสามเปอร์เซ็นต์สุดท้ายนะครับหน้าจอมืดเลยเว้ยอืม ขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้ทุกคนมีความสุขใจก็อยากจะเล่นดนตรีโชว์แต่ว่าคุยกันดีกว่านะครับมันเป็นอะไรที่สนุกกว่า ตอนเล่นเรื่องอาบัติยากไหมไม่เหนื่อยเหนื่อยตอนอาบัติเหนื่อย โหยอยากลดอีกให้ลงไปสักสิบกิโลไว้ถ้าผมลดลงไปสิบกิโลได้รอบนี้นี่คือผมหน้าตาหล่อ หล่อเหลาเลยนะครับ จุ๊บก่อนไปโอ้โห แบตหมดแล้วก็นอน ใช่นี่เป็นเวลาสามทุ่มแล้วสองเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ผมคุยเรื่องอะไรของผมวะเนี่ยคุยไปเกือบครึ่งชั่วโมงใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้สาระอะไรเลยนะฮะหนึ่งเปอร์เซ็นต์สุดท้ายแล้ว มันหมดจริงๆหมดจริงๆ ตอนนี้แบตมันเสื่อมแล้ว ขอบคุณทุกคน ผมพูดอะไรผิดพลาดไปก็ด่าผมให้เต็มที่ ขอให้ทุกคนมีความสุข ใครเครียดกับเรื่องอะไรก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปถึงมันจะนานหน่อย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันไลฟ์ใหม่นะไม่กี่วันเดี๋ยวผมจะมีไลฟ์กับคุณเก๋ด้วยนะครับผมเราจะมาทะเลาะกันในไลฟ์นะครับ ทะเลาะกันเพื่อให้คนด่ากันไปทั่วประเทศนะครับผม ผมจะให้เขามาระบายนะครับ ความชั่วความเลวของผม
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ